ครับคลิปนี้นะครับจากบ้านดนตรีคีย์บอร์ดคนรักดนตรี Channel นะครับเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมหรือ FC มาดูวิธีการ ตีจังหวะหรือ record จังหวะลงไปตามที่เราต้องการนะครับผมใน Boss Dr660 นะครับอันดับแรกหลังจากเปิดเครื่องมาแล้วนะครับให้กดไปที่ PTN หรือซองนะฮะตรงมุมซ้ายสุดนะครับแล้วหมุนหาจังหวะที่เราต้องการ จะ record หรืออัดก็คือจังหวะที่ว่างๆนะครับหรือไม่ว่างก็ได้นะครับอันนี้ ผมก็จะหมุนวงล้อไปที่จังหวะที่ น่าจะเป็น117แล้วกันนะครับแล้วเราก็กดฟังดูครับถ้ามันไม่มีเสียงก็แสดงว่านี่ครับ ไฟเขียวมันกระพริบถ้ามันไม่มีเสียงก็แสดงว่า มันว่างอยู่นะครับแต่ถ้ามันมีเสียงนะครับก็แสดงว่ามันไม่ว่างครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เมื่ออย่างนี้ปุ๊บเราก็เลื่อนมาที่ จังหวะ117นะครับเราจะทำการเคาะนะครับทีนี้วิธีการทำเราก็ต้องกดโลครั้งหนึ่งนะครับกดโลตัวนี้แล้วก็กด record กับ start นะครับแต่ก่อนอื่นงั้นเรามาฟังเสียงแอปก่อนนะฮะซึ่งตัวนี้จะมีกลองหลายชุดนะครับเป็น10ชุดเลยนะฮะ เราก็เลือกกลองได้กดที่ drum kit นะครับ แล้วก็เลือกกลองนี่เป็น standard นะครับหรือกลอง room ฟังกระเดื่องดู กลอง power เห็นไหมครับมันก็จะเปลี่ยน ในหมวดของ snare นะครับแล้วก็มากด pad blank นะฮะตรงนี้นะฮะ pad blank จะอยู่มุมซ้ายสุดนะครับตัวใหญ่ๆนะครับ pad blank ฮะซึ่งมันจะเลือกพวกเครื่องสายต่างๆของกลองได้นะครับนี่ครับ นะครับ เอาผมจะเอา drum kit ของ standard แล้วกันนะครับ แล้วก็ตั้งความไวเลยครับทีนี้ ผมจะเอาสัก100นะฮะได้แล้ว100นะครับทีนี้กด record นะครับ กด record แล้วก็กดเล่นครับ นะครับเดี๋ยวมันจะเข้าเองอัตโนมัตินะครับมันจะเข้าเองอัตโนมัติ แต่ถ้าเกิดว่าเราตีผิดห้องเมื่อไหร่ปั๊บ มันจะมีตัว delete นะครับมันจะติดกับ copy นี่นะครับผม นี่ครับมันจะถัดขึ้นไปอ่านได้เลยครับมันจะมีคำว่า copy delete นะฮะ แล้วก็กด pad blank นะเพื่อหาตัวของกลองทอม ถ้ามันไม่เข้าอย่างนี้ครับก็ลบนะครับกด delete แค่ไว้แล้วก็ลบนะฮะ ลบในตัวที่เราตีอยู่นะครับ นะครับ นี่ก็เป็นจังหวะรำวงแล้วนะฮะ หรือว่าเราได้จังหวะที่ต้องการแล้วครับ117ที่ต้องการแล้วฮะทีนี้ ผมจะทำการ Copy นะครับเพื่อย้ายไปจังหวะที่119นะครับแล้วจะได้ตีกลอง fill in ไว้ที่118นะฮะมันจะคั่นกันไว้นะครับ ผมจะ Copy แล้วก็กด Copy 1ครั้งแล้วลูกศรมันจะกระพริบนะครับ ลูกศรมันจะกระพริบนะครับโทษทีนะครับถ้าใครมองไม่เห็นนะครับก็อาศัยฟังเอาก่อนนะครับ มันจะกระพริบไปที่117ว่าจะ Copy ตรงนี้ไหม อันดับแรกผมก็จะ Copy ไว้ก่อนผมจะกด Enter ถ้าเราจะจังหวะนี้บันทึกไว้ที่117กด Enter 1ครั้งแล้วมันถามว่า Are you sure เราก็กด Yes อีกครั้งหนึ่ง เรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้ลองฟังดู ทีนี้ เราจะทำการ Copy ไปไว้จังหวะที่119ก็กดปุ่ม Copy เลยครับลูกศรมันจะชี้ไปที่117ทีนี้ก็ กดลูกศรชี้ขึ้นชี้ลงไปหา119นะครับนี่ครับ119นะครับ แล้วก็กด Enter เลยครับ เพื่อจะบันทึกไว้ ทีนี้ถอยไปที่118นะครับเพื่อทำการตีกลองรัวหรือทำ fill in นะครับมันจะอยู่ระหว่างคั่นกลางกันนะครับเห็นไหมครับมันจะไม่มีเสียงเห็นไหมครับ ผมก็จะทำกลองรัวนะครับ เดี๋ยวผมคลิกก่อน ตีกลองรัวครับ มันไม่เข้าก็ลบก่อนครับ มันกระเดื่องเข้าแล้วนะ ไม่เข้าอีก
ถ้าเกิดว่า ไอ้พวกนี้มันไปใช่ มันก็คือ ทำแบบฝึกหัดสั้นๆได้ ทางหน้าคันเนียน เอ่อ ทางการ หน้า
ได้แล้วครับ ได้แล้วนะครับ เมื่อได้แล้วก็กด Copy 1ครั้งครับเอาไว้ที่118แล้วก็กด Enter ครับตอนนี้เราก็ได้จังหวะ Fill in มาแล้วครับผมแล้วลองไปฟังดู ถ้ามันไม่ลงห้องนะครับก็ต้องลบดึงใหม่เลยนะครับ หรือ ไปทำการ Copy มานะครับไปทำการ Copy มา จะง่ายที่สุดนะครับ Copy
ลองอเลยอ่ะ
เดี๋ยวผมจะทำการ Copy ที่ จังหวะที่มันมี fill in ตีไว้อยู่แล้วก็มีนะครับมันจะง่ายนะครับ ผมจะไปที่จังหวะอื่นก่อน
พี่คะ เอาชุด30 บาทค่ะ
เดี๋ยวฟังก่อน
เหมือนกัน30
อ๋อลงเลยคิดว่าเป็นเงินตั้ง ไม่ใช่
เดี๋ยวผมจะเอาของตัวนี้ไปเลยนะครับของ115ไปเลยนะครับผมก็กด Copy นะครับ แล้วก็ยิงไปที่118 118เลยนะครับกด Enter ชัวร์ปั๊บ เรียบร้อยครับทีนี้ผมไปที่118ดูนะครับ เข้าห้องแล้ว ทีนี้119ผมจะใส่ snare หน่อยฮะมัน จืดไป ผมจะใส่ snare ฮะก็กด ง่ายๆนะครับกด record กด play ก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะฮะ ได้แล้ว snare มาแล้วนะฮะ record กด play ก่อน นะครับ เรียบร้อยครับ นี่ก็เป็นวิธีการพอคร่าวๆนะครับในการที่จะ record เจ้า Boss Dr-660 นะครับลงไปนะครับนะฮะ ก็ขอบคุณนะครับสำหรับ คนที่ติดตามในคลิปนี้นะครับขอบคุณมาก